สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์เกาะม่วง นิสิตชั้นปีที่1คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นิสิตที่เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขานิเทศศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนาพรผมเงิน กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่1คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะถามเขาในคำถามแรกเลยนะครับ คำถามที่หนึ่งทำไมถึงอยากจะเข้าไปศึกษาต่อในคณะสาขานี้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูได้มางาน Open House ของสารคามในตอนที่หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าของมหาวิทยาลัยสารคามก็คือน่าอยู่แล้วก็น่าเรียนมากเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็คือด้วยความที่หนูอยากทำงานเบื้องหลัง ทำยูทูบเบอร์หรือว่าทำงานกราฟิกต่างๆนะคะ หนูก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะวิทยาการสารสนเทศแล้วก็เป็นสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ งั้นคำถามต่อไปเลยนะครับ คำถามที่สอง เรียนจบแล้วจะได้ไปทำงานอะไรบ้างเหรอครับ
ถ้าเป็นงานใช่ไหมคะก็จะประมาณแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะเรียนเอกอะไรก็จะอาจจะไม่ค่อยที่จะตรงสายบ้างเท่าไรนะคะแต่ถ้าเป็นเรียนประชาสัมพันธ์ก็จะทำงานเกี่ยวกับ PR ต่างๆค่ะของบริษัทต่างๆแล้วก็ถ้าเรียนเป็นภาพยนตร์ก็มีทำงานเบื้องหลังโปรดิวเซอร์ครีเอทิฟบ้างค่ะ
พอจะรู้ค่าแรงเริ่มต้นสตาร์ทที่เท่าไหร่ไหมครับ
คืออันนี้ก็คือไม่รู้นะคะแล้วแต่บริษัทค่ะแต่เท่าที่ศึกษามานะคะก็คือ15,000ถึง20,000ได้ค่ะ
อ๋อเยอะเยอะพอตัวอยู่นะครับ คำถามต่อไปเลยนะครับ ทำไมถึงเรียกเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
เพราะว่า เป็นมหาลัยของแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นของชุมชนนะคะคือ น่าอยู่แล้วก็น่ามาศึกษามากเลยค่ะคืออยู่กับชุมชนเลยค่ะแบบไม่แออัดแล้วก็แบบสะดวกสบายไปไหนก็เหมือนบ้านเราค่ะ
อ๋อครับ ข้อสุดท้ายนะครับในฐานะที่คุณปางเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยช่วงที่มีโควิดระบาดใช้ชีวิตยากยากไหมครับ
ถ้าถามว่ายากไหมนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะว่าเราก็ พกสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ มีแมสแล้วก็ใส่แมสทุกเวลานะคะถ้าเราออกไปข้างนอกก็คือป้องกันตัวเองแล้วก็ save คนอื่นด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ งั้นผมขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ